สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่แถวสามแยกเขื่อนแม่งัดค่ะ อยู่เยื้องทางเข้าเรือนจำกลางเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแดนเทวดา เก้าร้อยห้าสิบ เมตร อยู่ใกล้ตลาดแม่มาลัย สาม กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลแม่แตง สอง กิโลเมตร ห่างจากเขื่อนแม่งัด สิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากการไฟฟ้า สอง กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ มีความสงบใกล้ชิดธรรมชาติ เดินทางก็สะดวกและใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายด้วย ท่านที่ชื่นชอบ สถานที่ท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะ แปลงนี้เลยค่ะ เป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ บ้านก็จะต้องรีโนเวทกันหน่อยนะคะ เพราะอายุเยอะแล้วค่ะ เป็นบ้านเก่านะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวาพร้อมบ้านและต้นไม้นะคะ สนใจนัดชมพื้นที่แปลงจริงหรือสอบถามเพิ่มเติมติดต่อกันได้ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ซึ่งมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ผู้ขายเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ